สวัสดีค่ะแม่แม่ คอนเทนต์คนทุกข์มาแล้วค่ะ อยากมีลูกเป็นเจ้าพ่อนะคะ บ้านเราเน้นซื้อไม่เน้นถูกค่ะ ตอนนี้เจ้าพ่อกำลังพลุ่งพล่านนะคะ ได้ยินเสียงกระดาษเสียงกรรไกร มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ ถูกหวยคือเรื่องแปลกใช่ไหมฝ้าย ถูกเรกเนี่ยเรื่องปกติเลย ปกติเลย คอนเทนต์ คอนเทนต์อย่าหาทำเดี๋ยวช่องจะปลิว เกลียดความชิวของเจ้าพ่อ พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม เจ้าพ่อมาแล้ว พ่อเน่า พี่หมื่น หมื่นอะไรเหรอ หมื่นที่แม่หมดเงินรักษามันนี่แหละ หมดไปหลายหมื่นแล้ว ตอนนี้กำลังทำการม้วนหมายเลขสลาก <laughs> ใครจะเป็นเศรษฐี ที่รู้ๆไม่ใช่แม่ฝ้ายแน่ๆเลยใช่ไหมใช่ไหม ขณะนี้แม่ได้ทำการม้วนหมายเลขครบทั้ง 20 0 ถึง 9 แล้วก็ 0 ถึง 9 อย่างละสองหมายเลข Are you ready? อ่ะค่ะ อ่ะค่ะ เน้นซื้อไม่เน้นถูก หยิบตัวไหนออกมาอย่าซื้อตัวนั้นนะคะ อ่ะ เอามาให้แม่ อ่ะค่ะ เจ้าพ่อกำลังทำการสุ่มอยู่นะคะ เอาเราหยิบออกมาเขาจะได้ไม่ซื้อเร็วๆ เอามา อุ้ยเร็วๆ อ่ะ หนึ่ง อ่ะ ถือว่าเลือกแล้วนะคะ เฮ้ย รำคาญ เขากำลังประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์กันอยู่ อ่ะ ทุกคนคะ งวดนี้ไม่มี 3 นะคะ พยายามเลี่ยงเลขนี้ อย่าซื้อ เพราะซื้อมันจะไม่ถูก